สวัสดีวัว ที่ไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์แต่ที่แรกก็ผอมมาก แล้วมาปล่อย กินหญ้าช่วงนี้ฤดูฝน วัวพื้นบ้าน กินหญ้าอ้วนมากเลยตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะ มาแรกๆผอมแต่ตอนนี้ อ้วน ท้วนสมบูรณ์ กำลังตั้งครรภ์ด้วยตอนนี้ แต่อีกก็สามตัว นะ อ้วนมากเลยตอนนี้ได้กินหญ้า สวยครับวัวไทยพื้นบ้านตกลูกปีละครั้ง เนี่ย อุดมสมบูรณ์มากหญ้าเยอะตอนนี้ เขียวเลย อยู่ดีกว่าที่มาใหม่ๆตอนนี้อ้วนทุกตัวเลยตั้งท้องทุกตัวตอนนี้ ความอ้วน วัวชนิดนี้ทนโรคมาก นะอยู่ใต้ต้นใบไผ่ สวยงาม อ้วนไม่ไปไหนเลยกินหญ้าทั้งวันปล่อย ปล่อยให้เดินกินหญ้าเองเลย ไม่มีการผูกจูงเชือกใดๆจากวันแรกที่มากับณปัจจุบันนี่แตกต่างกันมาก อ้วนเห็นทันตาเลย ไม่เครียดกินหญ้าเดินกินตลอดยี่สิบสี่ถึงเวลานอนก็เข้าคอก ดูครับ เหมาะแก่การเลี้ยงมากเลยวัวชนิดนี้ เป็นวัวที่ทนโรคมาก วัวไทยบ้านวัวกี้ ก็ตามต่อจากดูวัวก็มาดูควายต่อเลย ควายตัวนี้ เป็นควายของผู้กองตั้ม ว่าจะไปผสมพ่อพันธุ์ใหญ่ๆ แม่ตัวเดียวในราคา สามหมื่นเก้าพัน ตั้งครรภ์ ตอนนี้ได้ลูกมาแล้ว ลูกได้ประมาณ สี่ห้า เดือน กินหญ้า ช่วงนี้อุดมสมบูรณ์หญ้าเขียวเยอะ เนี่ย อ้วนเลยตอนนี้ อืม เดินเข้าหาเชื่องเลย อันนี้ลูกชายเขา เนี่ยโอ้โหลูกกรมปศุสัตว์ แข้งขาใหญ่ ตัวเหลืองเลย เนี่ยมีขวัญอยู่ท่านหน้าด้วย เนี่ย ไหนเหลืองโอ้โอ้จะชนจะชนจะชนดื้อดื้อดื้อ อ่าดื้อดื้อ อ้วน ซื้อมาในราคาแม่ตั้งครรภ์ตอนนั้นสามหมื่นเก้า ตอนนี้ ได้ลูกแล้ว ลูกตัวผู้ลูกกรมปศุสัตว์ ผู้กองตั้มเขาอยากขายในราคา สี่หมื่นห้าพัน ถ้าใครสนใจก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ต่อรองได้นะครับแม่ลูก ในราคา สี่หมื่นห้าพัน ควาย สูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตร ครับ เอาไปพัฒนานะครับใครสนใจเลี้ยง กองเขาไม่มีเวลาเลี้ยง ควาย ลูกกรมปศุสัตว์ยังอ้วนเลยแข้งขาใหญ่ตัวเหลือง แม่มันไปสมตอนนั้น ก็ยังไม่ติด น่าจะรอรอบต่อไป รอผสมจากกรมปศุสัตว์ ช่วงนี้อุดมสมบูรณ์ กินหญ้า ช่วงนี้ก็ราคาวัวควายก็ตกต่ำ เศรษฐกิจอาจจะไม่ดีราคาควายก็ไม่แพงเท่าไหร่ตอนนี้ ใครมีเงินมีทองก็หาซื้อเลี้ยงได้ ไว้เป็นทุนเป็นธนาคารเดินดิน ไว้ไว้แก้ปัญหาต่างๆ ถ้าใครมีที่มีทาง พอที่จะเลี้ยงได้ หญ้าเยอะครับในค่ายนี้ ฝนตก หญ้าเพียบเลยขึ้นมา หญ้าใบใหญ่ๆ เขาเรียกว่าหญ้ากินนารี อันนี้ไม่มีใครมาปลูกครับมาขยายพันธุ์เอง